เริ่มได้เลยนะคะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้แล้วเนาะพี่พี่ข้างหลังพยายามยื่นหน้าเข้ามาหาน้องๆ
โอ้ยน่ากลัวมาก
จะหมาย
ยืนซ้อนแบบ
ดูหล่อๆอยู่นะ
ได้ได้ได้
เออยืนซ้อนเอียงอย่างนั้นนะใช่
อย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่พอ
ไม่อย่างนี้ถูกแล้วอ่า
กลางคอนอยู่ข้างหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ก็ซ้อนอยู่ดี
จัดการจัดการให้อยู่
ให้โค้งๆอ่ะ
ปึ๊บอ่า
อ่า
อ่า
ก็ถึงได้เปรียบ
ไม่มีพวกมา มีพวกอยู่ตรงกลาง
อ่าเนี่ยเห็นไหม
เก่งมากเก่งมาก
ขนาดยังไม่เริ่มเลยเนี่ย
ยังยังตัวตัวเหล็กปะ
อ่ะอะไรแบบนี้ได้
ไปมักใหม่เอาเลย
ล็อกไว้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 โอเคครับมาพร้อมนะครับ
ได้
สามสองหนึ่งพร้อมนะคะอ่ะทุกคนทักทายแนะนำตัวกันเองครับ
สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจาก Fourever You นะครับ
เพราะรักนำทาง
Yeah
ต้นเรื่องจนแฟนมีก็ยังพูดไม่
ก็ยังพูดไม่พร้อมกัน
อ่ะอีกทีที่หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก Forever You นะครับ
ใกล้เคียงใกล้เคียงอ่ะแนะนำตัวทีละคนก่อนเลยครับคุณทักทายกันหน่อย
สวัสดีครับพายครับผม
อ่าสวัสดีครับก๊อฟนะครับ สวัสดีครับแม็กกี้ครับ
สวัสดีครับบาสครับ
สวัสดีครับเอิร์ธครับ
pondponlawit ครับ
สวัสดีครับต้นหลิวครับ
สวัสดีครับบิวเวอร์ครับ
โอ๊ตนะครับ
ครับสวัสดีครับเงินครับ
โอ้เป็นไงบ้างครับกับการเดินทางของ FoureverYouProject
เป็นไงบ้าง
มาจนมาถึงวันนี้
ต้องถามก๊อฟเลยใช่ไหม
นี่แหละส่งถูกคน
ร้อนเหลือเลยนะ
ก๊อฟก็ไม่ได้
เอาเลยเรา
ก็ระหว่างทางก็สนุกมากครับผมพี่ๆออกกองงานด้วยแบบว่าทุกคนอบอุ่นมาก แล้วก็พี่นิวก็กำกับดีนะครับพี่นิวก็
ฉีดสุด
ๆพี่นิวก็จะไม่มีเรื่องนี้ตอนนี้เราเดินทางมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ part สอง
ไม่ต้องเป็นว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กับกับความสำเร็จของ part แรกในความรู้สึกเราเป็นไงบ้างฮะสำหรับคุณ
เอา part หนึ่งแจก part หนึ่ง
part หนึ่ง part หนึ่ง
ก็ต้องขอบคุณกระแสตอบรับจากแฟนๆเป็นอย่างดีนะครับผมที่วันนี้ได้เจอกันก็ดีใจมากๆก็อยากจะให้ทุกคน enjoy กับโชว์นี้นะครับผมที่พวกเราตั้งใจทำให้กับทุกคนครับ
เจ้า ดีใจครับดีใจดีใจมากแบบว่าเดินกันมาไกล แล้วก็แบบล่าสุดเพิ่งเห็นรูปเปรียบเทียบตอนเวิร์กช็อปแล้วก็แบบวันล่าสุด
ใช่
มันแบบเฮ้ยเราทำได้แล้วอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่า success มากๆแบบดีใจมากแล้วก็
ขนลุกจริง
ขนลุกมากเออแบบ
ว่าว่าจะชม
เราคนเยอะมากเลยค่ะ ดีใจมากค่ะ
พี่บอลค่ะมาไล่เลยทีละคนเรื่อง
ก็มาไกลมากครับ อยู่ตั้งแต่พี่เอิร์ธผมดำจนตอนนี้ผมขาว
ผมงอกแล้ว
แต่ตื่นเต้นครับ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ทำอะไรแบบนี้เป็นสิ่งใหม่ๆ แล้วกันสำหรับตัวผมเองด้วย แล้วก็ได้ทำกับทุกๆคนที่ผ่านอะไรมาหลายอย่าง เยอะแยะมากมายมาก ๆ ครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
พระเอก
จริงพี่แม็กพี่แม็กพี่แม็กครับครับผมก็เอ่อถามว่าอะไรนะฮะ
ความรู้สึก
ความรู้สึกก็จริงๆคือเอ่อ feedback ดีมาก ดีเกินความคาดหมายไปเยอะมากๆมากๆเลยนะครับ ต้องขอบคุณเอ่อแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะครับ ผมที่เอ่อคอยสนับสนุนพวกเรานะครับทั้งสิบคนแล้วก็สนับสนุนวาบิซาบิมาโดยตลอดนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณพี่ทุกท่านด้วยนะครับเอ่ออย่างที่บอกครับเอ่อ fan meet ครั้งนี้นะก็มาเกิดขึ้นจากแฟนๆทุกคนด้วยที่เอ่อสนับสนุนมาตลอดมันเลยเกิด fan meet นี้ขึ้นมานะครับ ผมยังไงก็ enjoy show ครับผมฝากด้วยครับ
Yeah.
มาต้นต้นหลิวเลยต้นหลิวเลย
ก็อย่างที่ทุกคนบอกก็คือดีใจตั้งแต่วันแรกที่แบบเอ่อเวิร์กช็อปใช่ไหมแล้วแบบมีรวมพลอะไรเงี้ย จนถึงวันนี้มันโอ้โหมันคนเยอะมาก
มาก
ดีใจมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเราทุกคนเลยครับ
ครับก็มาไกลกันมากจริงๆนะผมจากตอนแรกที่คนรู้จักเราอาจจะกลุ่มหนึ่งครับแต่ตอนนี้ก็คือแบบเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากๆเป็นแบบครอบครัว Forever ที่ใหญ่มากๆครับ แล้วก็สำหรับโชว์นี้คือ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ทำอะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกแบบดีใจที่ได้ทำกับเพื่อนๆทุกคนด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับโชว์ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะฮะแต่เราจะตั้งใจทำเต็มที่นะครับผม
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นคิดว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นจริงๆครับแบบการเดินทางวันนี้มันค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับแล้วทุกครั้งที่จะได้มีโปรเจกต์หรือจะได้เจอพี่แฟนคลับหรือได้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีทุกครั้งเลยครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆครับทุกคนเลยแล้วก็มีเพื่อนๆที่ทีมงานทุกคนเลยครับ
ครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่เอ่อคอยสนับสนุนพวกเรา ก็พวกเราก็ตั้งใจกันอย่างเต็มที่จริงๆ จนวันนี้ก็เกิดเป็นคอนเสิร์ตขึ้นมา ก็ก็ยังดีใจอีกที่ทุกคนมาดูคอนเสิร์ตเราด้วยกันนะครับก็เอ่อฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนแบบนี้ไปนานๆนะครับ
fan meet fan meet fan meet
fan meet ครับก็
กูว่านะ
ครั้งหน้าเป็นคอนเสิร์ตครับ
เออ
อ๋อ spoil ถึงครั้งหน้าเลย
ไม่ได้คงทิ้งบอมไว้ ไอ้คู่ของเราก็กำลังจะมาก็จะมาเป็น part สองใช่ไหมคู่ของเรา
ใช่ครับเป็น part สอง
เป็นไงฮะการที่จะต้นเดี๋ยวบอก part สองจะมาแล้วกับความอะไรของ part แรกที่เขาทำไว้
เออจริงๆก็ก็ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับเพราะว่าแบบ part หนึ่งเขาทำไว้ดีมากครับผมแต่ว่า part หนึ่งก็มีผมด้วย
ประเด็นอันนี้
เจ๊กรอแล้วเนี่ยตอนรู้ว่าแบบมันจะมันจะเกิด part สองขึ้นมาตอนนี้ก็โอเคครับก็ก็ทำเต็มที่
ดีเวิร์กก็หลิวแล้วของเราก็ part สองมันจะดีด้วย
ครับ
ครับผม
เป็นไงกับความพร้อมความเตรียมตัวอะไรขนาดไหนพอ part แรกมันแบบ
ก็ก็เอ่อตั้งใจมากๆครับ เพราะว่าก็แบบ อยากให้ทุกคนได้เห็นอ่าซีรีส์ดีๆใช่ครับ แล้วก็อะไรอะอะไรอะซีรีส์ดีๆ แล้วก็มีมีความหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่าบิวว่าเพิ่งตื่นไงเพิ่งตื่น
ครับก็ถ้าความพร้อมก็คือ ผมรู้สึกว่าเราเราพร้อมแบบเตรียมตัวมาตั้งแต่ part แรกแล้ว
อืม
ซึ่ง part สองก็
ง่ายแล้ว
รู้สึกว่าก็ยังไม่ง่ายนะ แต่ก็พูดไงดีอ่ะก็ต้องมีการเวิร์กช็อปกันอยู่แล้วครับผมซึ่งตอนนี้ก็โอเคพอเราถ่ายไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวเอ่อ
มาลุ้นกัน
มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ชมเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็รอติดตามแล้วกัน part สองเชื่อว่ามันต้องออกมาดีแน่นอน เพราะว่ามีพวกผมอยู่
ก็คือ part สองก็จะมีทั้งแก๊งนี้หมดเลย
เราคู่สะใภ้ฝั่งนู้นที่เพิ่งเปิดมา
เออนี่
คือเซอร์ไพรส์ครับจริงๆ character ในตัวซีซั่นสองไอ้ part สองเนี่ยเป็น character ที่แบบว่าค่อยๆดีดไปเรื่อยๆเพราะว่า character กับเจมหนังเนี่ยมาตั้งแต่ part แรกแล้วใช่ครับพอมาเป็น part สองเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวละครมากขึ้นเราที่อะไรที่มากขึ้นก็เดี๋ยวไว้เจอใน pilot
แต่ว่าวันนี้จะได้ดูเหรอคะ
วัน
ขอดูก่อนได้ไหม
ขอดูขอดูหน้าพี่นิว
ขอขอดูก่อน
ไม่ถึงว่าเราขอดูก่อน
จริง
ครับ
อีกส่วนหนึงก็จะมี special ของโจฮันนอร์ท
อ่า
ใช่
เป็นไงบ้างครับ part ของ special จะเป็นยังไงครับ
ครับก็ตอนนี้ special ของโจฮันนอร์นะครับ ก็พีชมีคนส่งซิกมาบอกว่าบทเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า
นะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวพออ่านบทอะไรก็เรียบร้อยฮะถ่ายคิดว่าเร็วๆนี้
เร็วๆนี้
เราคิดว่าเส้นเรื่องมันจะขยายไปยังไงครับ
อ่ะเดี๋ยวบัสตอบเองครับ
เอาเป็นว่าผมคิดว่าดีมากๆ เพราะว่าเห็นว่าเขียนมานานมากๆเหมือนกัน คิดว่าจะออกมาดีแล้วถูกใจทุกคนแน่นอน เพราะว่าเห็นแก้แล้วแก้อีกคือแบบเอาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดมาให้ทุกคน ยังไงก็ลองฝากฝากโจฮันนอร์ท Special นะครับ
ฝากด้วยครับ
กดดันไหมมันอาจจะมีความคาดหวังของคนที่แบบมีแฟนโจฮันนอร์ทที่แบบโอ้โหทำไม่ดีมากกว่า part เส้นขยายเนี่ย
คือสำหรับโจฮันนอร์ทอ่าสำหรับนอร์ทก็รู้สึกว่ามัน relax ในการที่เราแบบเล่นตัวละครนี้ไปแล้วอะครับ ก็มีคนบอกว่าคล้ายๆผมอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วเราสนุกไปกับตัวละครมากๆครับ เลยไม่ไม่ได้รู้สึกกดดันมากตอนนี้ แต่ว่ารู้สึกกดดันกับบทมากกว่าว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
มีความมีความอยู่บนความคาดหวังของของแฟนๆด้วยนะ
อ่าคิด
เอาเอาของพวกผมด้วย ไม่ใช่แค่แฟนๆไม่ใช่แค่แฟนๆใช่ครับผมก็พวกเราจะทำเต็มที่ครับผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
ไม่ใช่แค่ของแฟนๆใช่ ใช่ พยายามชีเสิร์ฟให้ได้นะ
นะ
อ่าชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ได้
เออ
อ่ะพูดพูดถึงงานของวันนี้กันหน่อย
เสิร์ฟเสิร์ฟ
fan meet สำหรับ
ครับ
FoureverYou นะครับวันก่อนที่สยามเราเห็นหูย สยามร้อนเหมือนกันนะแตกเหมือนกันนะเออลานพระแตกเป็นไงความรู้สึกเราตอนนั้นที่เห็นแบบคนมารวมให้กำลังใจพวกเราเยอะขนาดนั้น
ดีใจมากๆครับ
ดีใจอืม
ดีใจมากๆที่ มีคนรักเรามากขึ้นถึงขนาดนี้เลยก็ ที่เราเดินมาคือแทบจะแทบจะร้องไห้
เดี๋ยวน้ำตาแทบแทบจะเลยเหรอ
แทบจะครับเพราะยังร้องได้อยู่เมคอัพมันหลุด
อ่าหงหล่อ
แล้วก็มาทุกคนว่าไงบ้างครับ
อ่าทุกคนว่าไงบ้างกับบรรยากาศวันนั้น
ก็เกินความคาดหมายแล้วก็เกินคำว่าดีใจไปเยอะ
อืม
อยากจะขอบคุณมากกว่าที่ มันมีภาพนี้ในในในชีวิตครั้งหนึ่งเนาะเออเราก็อยากจะขอบคุณไม่ไม่มีคำอื่นนอกจากคำว่าขอบคุณเลยครับ
สำหรับวันนี้ล่ะเป็นยังไงฮะเขาก็เทกันมาให้กำลังใจเราแน่นพอเหมือนกัน
วันนี้บัตรเอ่อบัตรก็เต็มเกือบหมดนะครับมีเปิดพิเศษด้วยคือมีเปิดเปิดอุ้ยเปิดโซนพิเศษมีโซนพิเศษด้วยมีเปิด live stream ด้วยใช่ไหมครับใช่ก็เลยแบบว่าโอ้คนมาเยอะมากๆคนดูเยอะมากๆเลยก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับผมที่ที่คอยสนับสนุนพวกเราตลอดนะครับแล้วก็โชว์วันนี้ผมรับรองว่าทุกคนเต็มที่แน่นอนนะฮะอาจจะไม่ไม่เราไม่มี spoil เนาะเราไม่ได้ spoil
ไม่ spoil
ไม่มี spoil นะครับก็เต็มที่ทุกคนแน่นอนครับผมรอติดตามชมกันได้เลย
ไม่ไม่ spoil จะมีความพิเศษยังไง
พิเศษแน่นอน
พิเศษ
มันพิเศษแน่นอน
ด้วยความที่แบบว่ามัน
จะได้เห็นอะไรกันบ้างแล้วหรือ
ด้วยความที่มันแบบหลากหลายสไตล์เนาะคุณนุ่นชอบแบบนี้ก็จะได้เห็นแบบนั้นเลยหลากหลายสไตล์มากๆครับ
จะเป็นโชว์ที่มี
ความอยากพูดอยาก
พี่
พี่เงินอยากพี่เงินพี่เงินยังไง
ไม่หลุดนะผมว่ามันมันต้องเป็นโชว์ที่ทำให้คนแบบ ต้องตราตรึงนะครับ
เออ
ผมเชื่อว่าผมก็น่าจะตราตรึงกับโชว์นี้ ผมคิดว่า
ของมึงตึงตาสุดแล้ว
ผมเชื่อว่าทุกคนในนี้ต้องทำมันออกมาให้ดีที่สุดแน่นอน
อ่า
พี่เอพี่เอิร์ธชีเสิร์ฟไหมครับ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟค่ะ
ชีเสิร์ฟหรือเปล่าไม่รู้แต่เสิร์ฟมาก
เฮ้ย spoil เสิร์ฟเบาๆค่ะวันนี้เรามา soft
นั่นแหละพี่เอิร์ธที่เบานะ
เบาค่ะวันนี้เบามาก รอดูเลย
ต้องรอดูต้องรอดู
เสิร์ฟเบาๆถึงขั้นไปย้อมผมมาเลย
แก่เลย
แก่เลย
เก็บด่วน เก็บชี
พี่บอลพี่บอลพี่บอลเป็นไงพี่บอลเป็นตัวยังไง
เตรียมตัวยังไงล่ะครับก็ตื่นเต้นครับแล้วก็มีการซ้อมเวิร์กช็อปหลายๆครั้งที่ผ่านมาไม่อยาก spoil เยอะเพราะว่าอยากให้เห็นบนเวทีจริงๆมากกว่าแต่ว่า ทุกคนใส่สุดแน่นอนครับอยากให้อยากให้ทุกคนเห็นแล้วก็ฝากติดตามทุกคน ได้อีกรอบหนึ่งต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าตัวจริงของพวกเราสิบคนดูดีกว่าในจอแน่นอน
เออ
จบได้ไงวะเนี่ยหาทางจบลงได้วะ
บอล
บอลเริ่มติดเชื้อไปแล้วว่ะ
เหมือนมีเงินเลยอ่ะ
จริงเริ่มเหมือนเงินแล้ว
ไม่ spoil ก็ได้แต่คู่ใครคือแซ่บสุด
คู่ไข่แซ่บสุดแซ่บคนละทาง
คนละแบบ
คนละแบบ
แซ่บคนละทางแซ่บยังไงพี่แม็กต้องขาย
คือ
ลองนิยามไหมพี่นิยามนี่
เราจริงแค่ออกท่าเต้นท่าเดียวอ่ะก็ก็ spoil แล้วอ่ะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้มันพอสิบคนอ่ะสิบทิศสิบทางเลยนะ
หมายถึงว่าเต้นไปพร้อมกันเหรอ
ใช่
เป็นคนละลาย
รู้ได้ไงอ่ะ
ลายใครลายมันตัวใครตัวมัน
ว่า
พี่เงินครับ
เออ
ฝากไว้ที่พี่เงินนะ
รอดูเงินได้เลย
Main dance ค่ะ
เป็น dance เหรอคะ
Main dance main dance
ผมก็ฝากไว้กับใครก็ไม่รู้ มันมีเงินจะบอกไอ้กล้ามเนื้อผมจำแล้วผมไปได้หมดทุก step
ได้ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
เราต้องบอกว่าอะไรอะระวังเมาเอวนะครับ
เออ
เนี่ยน้องก๊อฟเอลดีมาก
เอวลันปักลันปักเลย
มาแน่
แปลว่ากระดูกกระดูกร่าง
แต่ part ร้องนี่ที่พัด
ต้องนี่
ยืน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 หลักได้ไหม
โอ้ยไม่ยืนหลักหรอกครับ ทุกคนร้องได้หมดเลยที่ที่ผมดูมาคือทุกคนร้องดีทุกคนอยากให้ติดตามโชว์ของทุกคนนะครับ
คนร้องได้หมดเลยพอมาร้องปุ๊บทุกคน
ทุกคนทุกคนเราปุ๊บทุกคนอาจจะเงียบแป๊บหนึ่ง
คนละสไตล์กันครับมีหลากหลายสไตล์หลากหลาย sound ให้ได้ฟังแน่นอน
มันมันนี่จะมีเพลงเพลงไหนที่เราได้จะได้ฟังได้ยินกันแน่แน่นอนแน่นอน
แรงดึงดูด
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 คืนนิรันดร์
คืนนิรันดร์แล้วก็
Love is everywhere
เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
ได้เลย
เพราะว่ามีแค่นี้
แน่นอน
แน่นอนแน่นอน
แรงดึงดูดเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงฮะบนเวที
อุ้ย
เฮ้ย
รอดูได้ไหมอ่ะ
รอดูได้ไหมอ่ะให้รอดู
ให้รอดูได้ไหม
จะมี unit special ไหม
เออใช่
ทานคู่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
Unit special
จะมีเข้ามา
คือยังไงนะครับ
Unit special
Unit special เช่นยังไงครับ เช่นยังไงบ้าง
รวมเอ๊ะสี่คนนั้น
เออมา collab กัน
แข่ง unit แข่ง unit
Unit อ่ะเดี๋ยวลองรอชม
ก็เอาง่ายคือมีทั้งหล่อมีทั้งสวย
เอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาละ
พวกพี่อะจี้ดีครับมัน
จริงค่ะ
ว่าหลุดแล้วว่าหลุดแล้วไอ้จริงวันนี้เราจะได้เจอกันแล้วนะความสุขมวลความสุขทั้งหมด
ครับ
ต้องขอบคุณฝากขอบคุณแฟนๆที่คอย support ของเราดีกว่าสุดท้ายแล้ว
ก็เหมือนที่บอกครับผมอยากจะขอบคุณจากใจจริง ๆ เพราะว่าไม่มีคำอื่นที่เหมาะสมนอกจากคำนี้เลย ขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ทุกวันนี้เราได้พบกันเราได้รักกัน เราได้มาเจอกัน แล้ววันนี้เราก็ได้เจอกันนะครับ ขอให้มีความสุขกับวันนี้มากๆนะครับ Forever you for you forever ครับ
เย้
เป๊ะ
มึงอ่านจากไหนวะชื่อ
ไปซ้อมมา
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธขายสตรีมมิ่งหน่อยสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้มาไม่มีเวลามาอะไรเงี้ยดูในสตรีมมิ่งได้
โอเคครับสำหรับคนที่ดูไลฟ์หรือนี่กำลังดูสื่อนี้อยู่ก็สตรีมมิ่งนะครับ หนึ่งพัน บาท ใช่ไหมจ้าหนึ่งพัน บาท ซื้อทันซื้อได้ยังมีเวลาเผื่อแบบอุ้ยเปลี่ยนใจดูดูซื้อก่อน เงินค่อยหาทีหลังได้ ขอบคุณค่ะ
อ่ะถามว่าวันนี้ใครร้องไห้ก่อน
เออใช่แต่เออคือลืมถามจะเสียน้ำตากันไหมวันนี้
ใครจะร้องก่อน
คิดว่าวันนี้อยากให้
พี่ให้เปล่า
พี่ให้อยู่แล้ว
พี่ให้
คือผมน่าจะทุกงานนะครับ แต่ว่า
ร้องร้องนำค่ะ
เป็นนักร้องนำแต่แต่จะลองดูคอนเสิร์ตนี้ผมไม่อยากให้มันรู้สึกว่าเศร้า
นักร้องน
อยากให้มันสนุก feel good กลับบ้าน ผมจะพยายามนะครับทุกคน
ำแล้วเดี๋ยวตัดภาพไปปึ้ง รอเลย
แล้วพี่แม็กซ์มาจะร้องเหมือนมันใจไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มี
จะพยายาม
sensitive
รอ
ถ้าเกิดบาสเริ่มอ่ะก็คือไปกันหมด
รอดูปอนรอดูปอนมา
เออ
เขาบอกนะอะไรนะเขาบอกอะไรอ่ะ
ปอน
เฮ้ย
แม็กกี้แม็กกี้เงิน
โอ้โห
เราเราสั่งไปที่คนค่ะ
ไม่ผมกลัวเรือล่ม
เงินบาทไหมคะเงินบาท
ล่มเลย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ